สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับช่องแม่น้องเกรซตอนมืดๆแล้วจ้ามื้อนี้ แม่น้องเกรซกับพาพี่พาน้องมาหาก้านเห็ดนะจ้า อยู่ข้างคอกงัวแม่น้องเกรซเนี่ยจ้า ตอนนี้ก็มาจอดรถไว้คอกงัวนี่นะจ้าเนาะ มาจ้า เราหาแถวฮั้วนี่จ้า แถวฮั้วแถวข้างคอกงัวนี่เนาะจ้าเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันแล้วจ้า พี่น้อง แม่น้องเกรซมาหาเห็ดปลวกค่ำๆแล้วจ้า กำลังจุบๆแล้วจ้าพี่น้อง นี่แต่ดอกกำลังจุ่มๆจ้ะพี่น้อง เป็นลูกปืนอยู่จ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดปลวกนำกันจ้า มีแต่จุ่มๆเลยจ้าพี่น้อง กำลังงามๆเลยจ้า เห็นอยู่บ่ลูก เอ้ย ไว้แม่เฮ็ดคลิปนะกว่า อย่าเพิ่งไปจิ้มกว่า มื้อนี้ก็มากับน้องเกดนะจ้า มาค่ำๆเลยจ้ะพี่น้อง มาตอนประมาณ 5 โมงแลงแล้วจ้ะเนาะ น้องเกดก็ถือไอ้นั่นมานำนะจ้า ถือหม้อแบตออกมานำจ้า ออกในเหง้าไผ่เนาะจ้ะพี่น้อง มันอาจสิบ่ได้ขายาวนะจ้า เพราะว่าเป็นดอกเหง้าไผ่เนี่ย โอ้ย หัวแบดก็ได้ ดินมันแน่นนะจ้า เพิ่นออกในเหง้าไผ่นะจ้า มีแต่แบบนี้แล้วจ้ะลูก มีแต่ลูกปืนแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย มาจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า แม่น้องเกดออกมาคอกงัวแม่น้องเกดจ้ะเนี่ย
มันเป็นเห็ดปวกตาบเหรอ
เห็ดปวกจิกลูกเอ้ย เห็ดปวกจิกดอกมันสิ
เด้ลูกอีกดอกหนึ่ง
มันสิขาสั้น เห็ดปวกจิกนะ นะพี่น้อง งามๆเลยจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ใกล้ๆคอกงัวแม่น้องเกดเนี่ย หมาเห่าห้องๆ จะว่าคนมาแล้วบ่จักเนี่ย นี่นะ ขามันขาดบ่ได้บ่ นี่ได้ดอกหนึ่งนี่นะ โอ้ย ขาขาดหมดเลย หอยกินมาแล้วลูกเอ้ย ทั้งเทิงเนี่ย มีแต่เห็ดปวกขาสั้นๆ มันน้องเกดเนาะ
แม่น
ขาบ่ค่อยยาวเนี่ยนะลูก ขาสั้นๆ เห็ดปวกจิกบ่จ้า เขาเอิ้นเห็ดปวกจิก เออ เกิดคักพี่น้อง เกิดทุกซอกทุกมุมเลยจ้า มื้อนี้นะ แม่น้องเกดขาติดงานนะจ้ะเนาะ ติดงานศพย่าเลยจ้านี่ ก็ดีก็ฟ้าวมา เผาเพิ่นแล้วก็ฟ้าวมาเลยจ้า ฟ้าวมาเก็บเห็ดนะจ้าพี่น้อง ทีหลังก็เอาเข้าใกล้ๆแม่แล้วก็ลูกมันไกลโพด แม่น้องเกดต้องเก็บเลยจ้า เพราะว่าเอาไว้ก็เอาไว้บ่ได้นะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็สิมาก้านเอาจากกลางคืนนะ เพราะว่าฮอยเขาเก็บก่อนเฮาแล้ว เป็นเห็ดปวกขาสั้นๆจ้ะพี่น้อง ขาบ่ยาวจ้า มีแต่ขี้ดิน มิดกะลูก สต็อปก่อน สต็อปก่อน จะไปถ่ายไปก่อน เห็นไหมบ่ ซูม
เห็นแล้ว
ซูมดอกเห็ดแล้วลูก
ซูมแล้ว มันบ่เห็นดอกเห็ดเลย แสงมันเข้า
มันถ่ายยากจ้าพี่น้อง นี่นะ จับภาพได้บ่ค่อยงามเลยจ้า ทางที่เขายากจ้ะเนาะ มันแคบ มันหนามนะจ้า แม่จะเอาให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวแม่สิยกเอามือให้เบิ่งดอก เก็บแล้วจั่งสิให้เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง มันเข้ายากจ้า กล้องอาจสิเข้าบ่ถึงนะจ้า เพราะว่ามันเป็นป่าเป็นหนามนะจ้าหม่องนี้ หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ยังพี่สาว โอ้ย ยังหลายสองสามดอกไปดอก อุ้ย เดี๋ยวๆๆ นี่ โอ้ เต็มกำเลยจ้า เห็นอยู่บ่ลูก
เห็น เห็น
เอ้ย ป่ะ เอา ถ่ายกับภาพนิ่งให้แม่ก่อน ใกล้ๆ เอาใกล้ๆ มาเด้อจ้าพี่น้อง เสียงคนมาแล้วจ้า เสียงคนมาแล้ว แม่นจ้า แม่น เกษตร บ่ ได้หลายขนาดบ่ อันนี้มันเป็นราบ่ลูก
มันเป็นกระปุมตะปำเอง
หาเบิ่งอีก เทื่อมันออกอีก นี่ไง ออกข้างล่างไง ดอกนี้บ่เนาะ มันเน่า
ดอกใด
ดอกเมื่อกี้นี้ มันน้อย มันน้อย นี่ นี่ แม่ถิ่มลงไปละ อุ้ย ดอกหัวขาด
เห็นแล้ว
ไหว ใส่แล้วลูก กระเด็นไปใส่แล้ว
หันไฟมาแน่แม่ หันไฟมาแน่ บ่เห็น
รู้แล้วเนาะ ก็คอกงัวเขาอยู่นี่เด้
แม่บ่เห็น
เข้าไปได้ยังไง
อ้าว โอ้ย
นี่ละ
กดแล้วบ่
มันจะไปเหรอ มันจะไปเหรอ
ข้ามมันไปไง
จะข้ามยังไง จะไปเหยียบมันเลย โอ้โห ยอมเลย เหยียบกูแม่ตรงนี้ก็เจ็บ อดีตหนามทั้งนั้นเลยเนี่ย
พี่น้องเพิ่นมาเก็บเห็ดนำกันเลยจ้ะ
เออ ขาแม่
เข้าไปยังไง
เจ้ รู้เจ้
พอละ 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 บางคนจ้ะพี่น้อง แม่น้องเกดก็มาคอกงัวนะจ้า มากับน้องเกดนะจ้า หากันสองคนแล้วจ้ะมื้อนี้ ตั้งแต่ 5 โมงแลงนะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งบ่น้องเกดตอนนี้ ประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละจ้า หาบ่ดูเหงาว่าเขานะ เห็ดก็ออกอยู่ข้างคอกงัวแม่น้องเกดนี่จ้า แม่น้องเกดเราไปธุระมื้อนี้นะ เพิ่นก็จะมาเอาเป็นกระต่าใหญ่ๆแล้วจ้า มีแต่ดอกจุ่มๆเลยจ้า เฮาก็มาสรุปเห็ดกันเนาะจ้า จ้าพี่น้อง ดีเจ้า มีแต่ดอกจุ่มๆเลยจ้ะเนี่ย แม่นว่ารุ่นดอกบาน ดอกกั้งกุบนี่จ้ะเนาะ สิได้หลายแล้วจ้าเนี่ย มีแต่รุ่นนี้แล้วจ้า รุ่นนี้ก็ได้แค่สองดอกสามดอกเนี่ยจ้ะเนาะ รุ่นบานใหม่ๆเนี่ย มื้ออื่นสิออกอีกอยู่เด้อจ้ะเนี่ย คำรุ่นนี้นะ มื้ออื่นเช้าสิออกอีกนะจ้ะเนาะ ได้หลายเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย พุ้นน่ะ เอาละจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่น้องเกด channel นี่ด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้า เดี๋ยวแม่น้องเกดสิพาพี่พาน้องไปหาเห็ดอีกนะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า เห็ดงามๆเลยจ้า